ลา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  ทำไรอะน้อง พี่ไม่กลัวหรอกภัยคุกคงภัยคุกคามอ่ะ เพราะพี่ได้สร้างแบบจำลองภัยคุกคามไว้แล้ว มันรู้ผ่านแผนผังรูปแบบสถานการณ์การโจมตีที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของสารสนเทศไว้หมดแล้วอ่ะ ว่าภัยคุกคามไหนเสี่ยงขนาดไหนหรืออันตรายขนาดไหน เพื่อจะทำให้ระบบของพี่นั้นมีคุณภาพไงล่ะ และมันก็ยังมีประโยชน์อีกไงล่ะ ทั้งเรื่องพบปัญหาก่อนออกแบบระบบ ได้ระบบตามความต้องการ สะดวกต่อการบริหารแก้ไขปัญหาที่เทคนิคอื่นไม่สามารถทำได้ แล้วก็สามารถประเมินภัยคุกคามและความเสี่ยงได้ โดยจะประเมินความเสี่ยงและความรุนแรงของผลกระทบในรูปแบบของมาตราวัดจากต่ำมากไปสูงมากหรือ หนึ่งถึงห้า และมันจะทำการบรรเทาความเสี่ยงเพื่อลดและป้องกันความเสี่ยงของข้อมูลสารสนเทศ จากนั้นผู้ที่ทำการประเมินความเสี่ยงจะกำหนดวิธีแก้ปัญหาของความเสี่ยง หรือเขาจะยอมรับความเสี่ยงหรือจะป้องกันก็แล้วแต่เขา ดังนั้นไอ้ภัยคุกคามเองคงทำอะไรพี่ไม่ได้แล้วแหละ ไป up skill มาใหม่นะไอ้น้อง bye bye